อ้าว เดี๋ยวใจเย็น เอาคืนป๊าก่อนเอาคืนป๊าก่อน เอาคืนป๊าก่อน
แกะก่อนนะ
อ้าว
ไงเนี่ย
อย่าพึ่ง อันนี้ ย่าเขาซื้อให้นะครับ เนื่องในวันเด็ก แต่ของเพิ่งส่งมาเป็น รถ monster truck สี green อันนี้เราก็ต้องใส่ถ่านเข้าไปนะครับ2ก้อนใส่ตรงนี้คูเปอร์นี่เดี๋ยวป๊าเปิดให้ดู
ทำไมมีใส่ช้าด้วยอ่ะ
นี่ไงมันจะเป็นที่ใส่ถ่านตรงนี้ไง2ก้อน
มือ
ยังไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นเอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้น
สองก้อนนะครับ
2ก้อน2ก้อนไอ้ใส่ยังไงใส่ยังไงอ่ะไหนลองดิใส่ถูกไหม ใส่ถูกไหม
คน
เดี๋ยวใส่ตรงนี้เอาตูดใส่ตรงนี้ก่อน ถูกต้องดันเข้าไปดันเข้าไป ดันเข้าไปได้ไหมโอเค อ่ะใส่ก้อนหนึ่ง อ่ะด้านไหนด้านไหนโอเค ใช่ใช่เลย เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูดิว่าเปิดสวิตช์ อุ้ย แล้วไงต่อ วิววิววิว เอ้ามันมีรีโมท <laughs> ป๊าก็นึกว่า ให้เข็นเล่นปะโธ่มีรีโมทเดี๋ยว เราต้องใส่ถ่านรีโมทก่อน คูเปอร์เอารีโมทให้ป๊าก่อนเร็ว โอเคตอนนี้เราก็ใส่ถ่านรีโมทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไหนเอารีโมทมาให้เพื่อนๆดูหน่อย เดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อน ปิดตรงนี้ ปึ๊บ อ้าวตอนนี้ป๊ากับคูเปอร์ก็ประกอบรถเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูนะครับว่ามันจะเล่นกันยังไงนะเปิดสวิตช์เปิดสวิตช์
เดี๋ยวก่อน
โอเค อ้าว ไหน เอาเล่นเป็นเปล่า เล่นเป็นหรือเปล่า
เย้
โอ้ไม่เห็นไปเลยบังคับเป็นเปล่านี่เดี๋ยวป๊าสอนเดี๋ยวป๊าสอน ทำไมมันหมุนอย่างเงี้ย เอามันไปข้างหน้าดิถอยหลังดิถอยหลัง <laughs> เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าอ่ะถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ทำไมมันไม่มีแรงเลยเนี่ยอะ
เป็นโมเตอร์เปล่า
แบตหมดอะไร ป๊าเพิ่งใส่เมื่อกี้เอง มานี่มานี่เดี๋ยวป๊าลองบังคับดิ เดี๋ยวป๊าลองบังคับก่อน อ่ะ เดี๋ยวป๊าลองบังคับก่อนดิ นี่ เอ้ยไปแล้ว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 เดินหน้าเดินหน้า เดินหน้าก่อน เอออ่ะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยว ไม่ต้องหมุนรีโมทอย่างนั้นสิ คว่ำไปหมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าลองเล่นดิอ่ะคูเปอร์ให้ป๊าป๊าลองเล่นหน่อยเล่นไงนะ เอ้ยเดินหน้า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  ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
ว้าว โอ้ยลองเล่นดูดิ
เอาไปไหมไปไหมไปไหม
ไปเล่นเดียว
ไปนิดเดียวก็กดปุ่มเดียวครับกดปุ่มเดียว กดทีละปุ่มกดทีละปุ่มอย่ากดพร้อมกัน ไม่ใช่
ทำไมเนี่ย มาลอง
เดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อย
จะแรงแล้วเห็นไหม
มาแล้วมาแล้ว
ชนชนชนนี่
ปิดก่อนขอบคุณย่าก่อนเร็ว ย่าให้เป็นของขวัญวันเด็กนะขอบคุณย่าก่อน
ขอบคุณครับคุณผู้ชมมากเลยครับ
ชอบอะไรครับ
ชนมาได้เช้านี้ครับ
<laughs>
ต่อลากูไม่เล่นไปหรอกครับ
โอเค ฮะ
ต่อลากูไม่เล่นไปก่อนครับ
เราต้องบอกว่าคูเปอร์ขอลาไปเล่นก่อนครับ
กูไม่ขอลาไปเล่นก่อนครับ
<laughs>